สวัสดีครับนะครับผมนะครับเจอเจอกันนะครับกับพี่น้องเราชาวเครื่องเสียง กลางแจ้งบุย <laughs> นะครับโอ้นะครับวันนี้นะครับบรรยากาศประมาณอ่าไออันนี้วันวันที่เท่าไหร่ฮะวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดกันยานะครับสองห้าหกหก นะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา นะครับสิบหกนาฬิกากว่าๆนี่แหละพี่น้องนะครับกับบรรยากาศที่นะครับฝนตกมาหลายรอบแล้วพี่น้องนะครับ มันผมคงจะเน่าหมดแล้วแหละเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้นะครับตกได้ตกดีช่วงนี้นะครับตกบ่อยมากครับเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ อ่า อ่ะวันนี้นะครับเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับฝากพี่น้องนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเอ่อ YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับขออภัยพี่น้องไว้ก่อนเด้อนะครับในขณะที่เรากำลังรีวิวสินค้าแนะนำสินค้านะครับอาจจะมีเสียงรถบ้างนะครับเสียงฝนตกใส่หลังคาบ้างนะครับมีเสียงรบกวนนะครับต้องขออภัยด้วยละกันนี่ครับพี่น้องหน้าบ้าน นะครับหน้าบ้านตรงหน้าโรงเรียนเลยพี่น้องครับตรงๆกันเลยจังสี่เลยนะครับติดถนนนะครับก็เลยมีเสียงรถเสียงลาเป็นธรรมดาเนาะนะครับต้องขออภัยพี่น้องกันละกันนะครับอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับมานะครับชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะครับ power ไอ้ power amp นะ <laughs> ขายแต่ power amp ไรก็ได้นะครับ อี คิว นะครับก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอุปกรณ์นะครับที่สำคัญ นะครับในการคัดเสียงที่เกินในการคัดเสียงที่ขาดเติมแต่งในเสียงที่ขาด นะครับแล้วก็ อี คิว แบรนด์ของ เอ็น ที เอส นะครับถือว่าเป็น อ่าอีกแบรนด์หนึ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับราคาที่เท่ากันนี่ผมว่านะครับตัวนี้นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับต้นๆเลยเด้พี่น้องนะครับราคาเท่ากันเด้นะครับเพราะว่าเกียรติอะไรนี่นะครับผมดูข้างในโอ้พี่น้องครับแน่นๆเลยนะครับสวยมากนะครับ อี คิว จากแบรนด์ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้สภาพสวยใช้งานปกติ นะครับราคาเอาไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนี่นะครับรวมส่งให้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งให้เลย นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เด้อนะครับมาถัดมานะครับถัดมาก็ จะเป็นในส่วนของ เอ็น ที เอส เหมือนกันนะครับแต่รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้จะเป็นสไลด์แบบนี้พี่น้องนี่นะครับสไลด์ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นสไลด์แหลมๆเล็กๆนะครับพี่น้องครับแต่เป็นสไลด์ยาวเหมือนกัน นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สองสองสามหนึ่ง เอ็กซ์ แอล นะครับโอ้ตัวนี้ก็สภาพสวยเหมือนกันพี่น้องเป็นแบรนด์ของ เอ็น ที เอส เหมือนกันนะครับเสียงดีอะไรดีอะไรแน่นๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพัน สองร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ สองพันส สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่เลยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามกันได้ นะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับพี่น้องครับโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ มานะครับขยับมาอีกนะครับนี่ตัวนี้แพ็คคู่เลย นะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่า หายากแล้วพี่น้องนะครับ อี คิว นะครับ Modify สองสองสามหนึ่ง เอส นะครับ Cross Modify สามทางนะครับเล่นสองทางได้รุ่นสองสามสี่ เอ็กซ์ เอส นะครับอะไรดีมากนะครับตัวนี้นะครับตำหนินะครับ อี คิว ตัวนี้นะครับจะจะมีในส่วนของก้านตัวนี้นะครับหายไปนะครับไม่ใช่ก้านหักนี่พี่น้องครับก้านยังอยู่นะครับแต่ไอตัวไอตัวดำๆนี่พี่น้องนะครับไอตัวลูกยางดำๆนี่หายไปนะครับ อ่าอย่างละหนึ่งตัวนะครับ ฝั่งละหนึ่งตัว นะครับแล้วก็คอสนะครับใช้งานปกติดีนะครับสภาพสวยทั้งคู่ นะครับคู่นี้เอาไปนะครับราคา สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทโอ้พี่น้องนี่ นะครับสุดคุ้มแต่ก่อนนี่ตัวเดียวก็ซื้อไม่ได้เด้พี่น้องครับนี่ สามพัน กว่าบาทนี่ตัวเดียวซื้อไม่ได้นะครับมาวันนี้นะครับราคามือสองนี่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เอาไปแพ็คคู่เลยนะครับใครยังไม่มีคอส ใครยังไม่มี อี คิว นะครับเอาไปแพ็คคู่เลยนั่น รถไถหน้าคือจังเที่ยวดูถึง <laughs> เอา โอ้นะครับเพิ่นแกมั่นพี่น้องนะครับเสียงรบกวนนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับขออภัยหลายๆครับ อ่ะไปแล้วพี่น้องไปแล้วนะครับต่อพี่น้องต่อนะครับคู่นี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันห้าร้อย เอ้ย สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับยกคู่นะครับพี่น้องครับนี่ยกคู่แบบนี้เลยนะครับเสียงดีแน่นอนพี่น้องครับไม่ต้องรอช้านะครับใครเห็นคลิปนี้ตัดสินใจโอนเลย <laughs> นะครับช่วงนี้นี่ขอเป็นแบบโอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้พ่อค้าสุดมากนะครับมีแต่ซื้อเข้าอย่างเดียวครับไม่ค่อยได้ขายเลยช่วงนี้ นะครับส่วนมากที่เป็น ซี โอ ดี ก็นู่นเลยพี่น้องครับเงินอยู่ใน ซี โอ ดี นู่นแหละ นะครับเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ออกเลยพี่น้องเอ้ยนะครับไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ สองหมื่น สามหมื่น นะไม่มีตังค์หมุนเลยช่วงนี้นะครับฝืดๆหน่อยนะครับ ขอให้เชื่อใจผมสักครั้งหนึ่งนะครับว่าโอนมาแล้วท่านจะได้ของจริงๆ <laughs> อ่ะโอเคนะครับในส่วนของ อี คิว นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับใครที่ ฟังไม่ทัน นะครับหรือว่าอยากขอในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับต่างๆ นะครับก็สามารถ แอดไลน์นะครับแอดไลน์เข้าไปในไลน์แล้วก็ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็กดเบอร์โทรผมเข้าไปเลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับไลน์จะเป็นไลน์ชื่อว่าคมซาวนะครับมันจะเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องนะครับเข้าไปได้นะครับแล้วก็สนใจตัวไหนสอบถามราคานะครับเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับมาขยับมาที่ในส่วนของ สายลำโพงนะครับวันนี้เรามีสายลำโพงนะครับสายลำโพงของดีเลยวันนี้นะครับเป็นสายลำโพงสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับม้วนละ ยี่สิบเมตรนะครับม้วนละยี่สิบเมตรนะครับสายคุณภาพเลยนะครับ บางตัวมันจะเป็นสองคูณหนึ่งจุดห้าสายเล็กๆใช่ไหมพี่น้องนะครับแต่ไอตัวนี้นี่โอ้สายใหญ่นะครับพี่น้อง สองคูณหนึ่งจุดห้าเลย อ่ะนะครับโอ้สายคุณภาพดีพี่น้องตัวนี้นะครับเอาไปม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนะครับนี่นะครับยี่สิบเมตรม้วนละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งผมขอม้วนละสี่สิบบาทนะครับ นี่ครับมีทั้งหมดสี่ม้วนนะครับม้วนละสามร้อย ห้าสิบบาทนะครับมีหัวสเปคคอดให้ไปแบบนี้เลยนะครับครบทุกเส้น นะครับใครสนใจ นะครับติดต่อมาได้เลยครับสายลำโพงนานๆจะมาทีนะครับนี่ขายดีเลยนี่นะครับโอท็อปเลยนี่ <laughs> นะครับอ่ะพี่น้องนี่สายเมียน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 นะครับใครยังไม่มีสายเมียนพี่น้องตัวนี้ไม่ทราบว่าเบอร์ไหนพี่น้องแต่เส้นใหญ่พี่น้องนะครับทองแดงใหญ่อยู่เลยนะครับสายไม่มีต่อนะครับสามารถทำสายเมียนอ่า เครื่องเสียงได้เลยนะครับนี่ ตัวนี้ประมาณสี่สิบเมตรนะครับ คร่าวๆประมาณสี่สิบเมตรนะครับผม สี่สิบเมตรตัวนี้เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตัวนี้ผม รวมจัดส่งให้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งให้เลยนะครับโอ้นะครับสวยๆพี่น้องครับสายลำโพงมีสายเมนนะครับแล้วก็มีในส่วนของเครื่องปรุงเนาะนะครับอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้า นะครับผมจะเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ใน หลายๆช่องทางนะครับที่เราได้ทำการ อัปเดตพูดแล้ว <laughs> นะครับอัปเดตสินค้าลงไปด้วยนะครับพี่น้องครับอ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมการรับซื้อเครื่องเสียงเราก็คงยังรับซื้อเหมือนเดิมส่งรายละเอียดมาในช่องทางไลน์ได้นะครับส่วนการแอดไลน์แล้วก็แจ้งพี่น้องไปแล้วนะครับว่าแอดยังไงนะครับพิมพ์เบอร์โทรเข้าไปเลยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นเลยว่าคมซาว นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้าไว้จะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ